พี่น้องครับมาเบิ่งข้าวนาปังยามแลง เป็นข้าว เหนียวพี่น้อง ฮวงดีอยู่เด้ ข้าวสายพันธุ์ใหม่ครับ เกิดเสมอกัน บ่มีโรคบ่มีภัยหยัง ฮวงก็ตรงดี กินก็แซ่บก็หอม นกก็บ่ค่อยกิน เป็นข้าวลี้นกพี่น้อง ถ้าปลูกข้าวเจ้าบ่ได้เด้นาปัง นกกินเบิด เกลี้ยงเป็นลิ้น อันนี้เป็น ข้าวจังไดบุนี่ลี้นกแน่ น้ำบ่มีก็ยัง งามอยู่เลยพี่น้อง เป็นข้าวพันธุ์ใหม่ ข้าวเหนียวเตี้ย ลี้นก ข้าวเหนียวเตี้ยลี้นก ใส่นาปีก็ได้พี่น้อง ธรรมดาก็ใส่นาปีนั่นล่ะแต่ว่าปีนี้ก็ใส่นาปังนำ ก็ได้ดี นาปีก็ได้หลาย ฮวงใหญ่ หว่านหนาๆ บ่ต้องย้านว่ามันสิ ถี่โพด เกิดเสมอกัน นาปังก็ได้ดี คุ้มค่า หว่านหนาๆหญ้าก็บ่เกิด ได้น้ำหนักดีพี่น้อง ม้วนนี้หว่านรุ่น หว่านทีหลัง ม้วนนี้หว่านก่อน ก็เลยเกี่ยวก่อนเกี่ยวไปแล้ว เรียบร้อย สามไฮ่ สามไฮ่นี่ได้ ขายหลายๆเติบเลยพี่น้องขายได้20,000 กว่า แต่ว่าม้วนยังอยู่ก็ยังทำ เครื่องกันนะ ข้าวเหนียวพันธุ์เตี้ย พี่น้องผู้ใดสนใจ ติดต่อมาเลยครับ แล้วจะขึ้นเบอร์โทรไปให้ ใครสนใจ พันธุ์ข้าวเหนียวพันธุ์ใหม่ หอม อ่อน ม่วนเหนียวอุบลม่วนอันนี้ก็เริ่มเป็นโรคหลายแล้วอันนี้เป็นพันธุ์มาใหม่เป็น ยังต้านทานโรคอยู่ บ่ค่อยมีโรคมีภัย เกิดต้นเสมอกัน บ่กงโดงเกงเดง พี่น้องผู้ใดสนใจติดต่อมา เราจะให้เบอร์โทรไว้ ถ้าอยู่เขต แถวอุบลแถววารินมารับได้ครับ เป็นพันธุ์ข้าวเหนียว เอาใส่หน้าปีก็ได้ ออกพร้อมกันกับข้าว10 15สำหรับพวกที่ปลูกของปลูกหยัง งาม ต้นเตี้ยบ่สูงเลย ถ้าสูงมันก็ล่ม อันนี้บ่สูงพี่น้อง งามห่วงงาม แดงจึงครึ่ง เม็ดจิออกคล้ายๆเม็ดข้าวเจ้านี่นะแต่ว่ามันเป็นข้าวเหนียว ใส่ไปกิน ใส่ไปขายก็ได้ ข้าวหน้าปังมาหั่นไปขายก็ได้ 20,000 กว่าอยู่ เพราะว่า เขาซื้อโลละ8.50 บาทเดียว ตรงสีทั้งจังหวัดอุบลทั้งวารินเขา แต่ว่าทั้งอื่นบ่ฮู้คือกัน เหลืองแดงทั่วไร่ทั่วหน้าครับพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดหลายหรอกเฮ็ด6-7 ไร่ ข้าว เตี้ย พัน NG 11 11 NG 11พี่น้อง ดีกว่า ข้าวเหนียวอุบล อุบล1อุบล2สู่บ่ได้ ใส่ล่อง เทียบกันเบิ่งแล้ว ต้นเสมอต้นเตี้ย ถ้าเฮ็ดหน้าปังนี่ก็ได้3 เดือนพี่น้อง บ่โดนเด้ ย่ามแรงนี่ออกไว พอย่ามหน้าปีนี่มันแสงมันอัน มันก็ออกซ้ำเขา15เฮานี่แหละ อายุเนี่ยยาวแน่ย่ามหน้าปี ห่วง ใหญ่ ห่วงดี อันนี้ข้าวเจ้าเฮ็ดหน้าปังนี่บ่ผ่านพี่น้อง นกก็มัก ปลูกอยู่นำกันเนี่ยนกมากินแต่ข้าวเจ้านี่ มันหอมมันจัก จักไล่นกจักจุดประทัดจักอิหยังพี่น้องเอ้ย แต่ว่าข้าวเหนียวนี่ โอเคบ่มีปัญหา ข้าวเจ้านี่ใบสอยเบิด จักเป็นหยัง มันเพิ่นมัก ข้าวเหนียวก็ปลูกติดกันหังบ่มากิน นี่คืออีกปัญหาหนึ่งของการทำนาปัง แต่ว่าเราไปปลูกนาปีบ่เป็นหยังเพราะว่ามันออกพร้อมกันกับข้าว15ถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้พันธุ์ข้าว พันธุ์เตี้ยแล้วก็ลีนก เตี้ยแล้วก็ลีนก พันธุ์ NG11 ครับ มาใหม่ เบิ่งที่ละห่วงพี่น้อง เสมอกัน บ่มีกระโยงกระเยง บ่คือข้าวเหนียวอุบล เหนียวอุบลบ่ผ่านดอกเดียวนี่เป็นโรคหลาย อันนี้ มาใหม่มาจากบ่ทันมีโรคมีภัยหยัง มันจะมีภูมิต้านทานของโรคเพราะว่า เขาเจ้าวิจัยออกมาให้มีภูมิต้านทาน ตัดแต่งพันธุกรรมออกมาแล้วเหมาะสำหรับข้าวนาปังนาปี หลายๆครับพี่น้อง ต่อไร่นี่ อยู่หันประมาณ3 ไร่มันก็ได้ ไร่ละตันกว่าอยู่เด้ ครับ มันอาจสิงามมาจังแล้ว ครับพี่น้องผู้ใดสนใจติดต่อมาได้ครับ เบอร์โทร จะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ ข้าวเหนียวนาปังปลูกนาปีก็ดี NG11 ต้นเสมอ นกบ่วน วนก็วนหน่อยๆ ก็คือข้าวเจ้า เป็นการพัฒนาสายพันธุ์ใหม่ เพราะว่าของม่วนเก่าเฮา เหนียวอุบลม่วนนี่ก็บ่ไหวแล้วครับเป็นโรคเพลี้ยโรคเชื้อรา หนอนกอหยังมันอ่อนแอต่อโรคแล้วมันโดน อันนี้ก็จะวิจัยออกมาใหม่ผมได้สายพันธุ์มา ครับพี่น้องผู้ใดสนใจ ก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ โทรเข้ามาก็ได้ หรือสิมารับเองก็ได้ อยู่อำเภอวารินครับ จังหวัดอุบลเฮา เป็นข้าวนาปังของภาคอีสาน ถ้าเขาเจ้าใส่อยู่หน้าภาคกลางผลละมันงามก็เลยได้เห็นแนวเขา เลยขอสื่อเขามา อันนี้เราก็มีแนวของเราแล้ว พี่น้องซื้อไปหว่านจัก 3 สอบนี่กินเบิดปีบ่เบิดนะครับ ได้หลาย เกี่ยว รถเกี่ยวจนฮ้อง รถเกี่ยวมาเกี่ยวม่วนนั่นจนบ่ทนแต่สิกีมแข้วออกติดคอ คนขับรถเกี่ยวจนฮ้องว้ายๆ ว่าเจ้าไปเฮ็ดจั่งใด เจ้าไปได้ข้าวพันธุ์หยังมาคืองามแท้ เพิ่นว่า ผมก็เลยบอกไป เขาเจ้าบอกว่าเอาแนวไว้แหน่เด้อ นี่ครับ ผมอยากแบ่งปันให้ชาวเกษตรกรเฮา มีข้าวพันธุ์สายใหม่ดีๆ ข้าวพันธุ์เตี้ย ฮวงดก ต้านทานต่อโรคครับ พันธุ์ NG11 อย่าลืมนะครับ ผู้ใดต้องการ อยากได้ อยากเปลี่ยนข้าวในนา สายพันธุ์ใหม่เป็นข้าวเหนียวครับ ข้าวเจ้า พันธุ์นี้บ่ผ่าน ปีหน้าสิใส่พันธุ์ใหม่ลองเบิ่งข้าวเจ้าครับ อาจสิใส่จัสมินเบอร์ 20 หรือจัสมินเบอร์ 5 นี่นะ แต่นะว่าอันตัวนี้ได้มาแล้ว NG11 ต้นเสมอ ต้นเตี้ย ต้นแล้ง นี่ขนาดบ่มีน้ำเด้พี่น้อง น้ำเบิด น้ำดูดบ่ขึ้น ฝนก็บ่มา ยังถอกอยู่ ครับ ถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจติดต่อมาเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ